ตังเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตาปิโพธ
มงคลอายุ สี่สิบห้า ปี จะได้ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เรียนทุกท่านที่เคารพ ได้ทราบร่วมกันตามพระรัตนตรัย แล้วก็หลังจากนั้นท่านจะประกอบพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพยังเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงนี้ทุกท่านลุกขึ้นยืน นะครับถวายความเคารพพร้อมกันโดยบุรุษโค้งคำนับสตรีถอนสายบัว หลังจากนั้น จะได้เรียนเชิญคุณแม่จินตนาชื่นวัฒนา ในนามรองประธานชมรมคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ดจะได้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นลำดับสืบต่อไปเราท่านทั้งหลายจึงจะเข้าสู่แล้วก็จะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับสืบท่านพิทยาตุลซองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด จากนั้นจะได้เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธี ได้ประกอบพิธีเปิดกรวยกระทงดอกดอกไม้ธูปเทียนแพยังเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามลำดับเรียนเชิญครับ และเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เกียรติยั่งยืน เรียนเชิญคุณแม่จินตนาชื่นวัฒนาเรียนเชิญ คุณแม่บรรจงธนแพทย์เรียนเชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ร่วมกันถวายพัดรองที่ระลึกนะครับ ท่านผู้อำนวยการเพียง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราชูปถัมภ์ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โปรดให้มีการสอบพระปริยัติธรรมสนามหลวง พระวรากร ฉายา อาจารสุโธ นามสกุล มอบประกาศนียบัตรฉบับนี้ไว้เพื่อแสดงว่า
ยานัง เทวะสโน เอวังตวังวิจยโห จยสุจยมัง อัตนัตยาสตาตุกังตโมโอมะกะเตตันตตาวันตุตยันตปิลโมกังดา เว ตุวาติออนตสะ นะโมการานตันยาตังเอตัมมังกรมนตมังปฏิโตปันเตนตวา จะมนตมัง อุตานจันจันเตมะมนตมังมาตาปิดานจันตามัจจริยเอตัมมังกรมนตมังกรมนตมังทันเตจะโต สมณะตมังตโป มัจจริตโต เมหิเจตังยันตนะกะรมุตตมังเต ติปิโตภะคะวาอะระหะโต ตวิโตนันโตตัมโร โมตาเตติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปัญญาติโกปัสตังเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิตาปิโพธ ตังตเพพุทธาปรปันตาปัจเจนันจะ นังอรหันตานันจะเตเยนะระหังวันตาวิสาราโส ภวะตุสัพพมังค
เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนา โรงเรียนต่อไปโรงเรียน เรียนเชิญครับท่านผู้อำนวยการหรือว่าผู้แทนครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านประธานมูลนิธิเพชรสตรีศึกษา หรือว่ากรรมการมูลนิธิเรียนเชิญครับ และพร้อมกันนี้ในนามตัวแทนท่าน พระครูมหาธรรมบาลมุนี มอบให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด จะได้มอบทุนครับ พระอาจารย์พระครูมหาธรรมบาลมุนีพระอาจารย์มหาอุดร เมตตามอบ ให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดคุณแม่บรรจงชนะแพทย์ คุณแม่ จินตนาชื่นวัฒนาคุณแม่สมโภชตั้งเกียรติยั่งยืนนั้นการมอบ ถวาย ปัจจัยให้กับพระภิกษุสามเณรที่ สอบผ่าน ได้ศึกษาบาลีสนามหลวงครับ ซึ่ง ผู้สอบได้บาลีสนามหลวง นะ จะได้รับทุนในโอกาสอันเป็นมงคล วันแห่งมงคลวันแห่งการ อนุเคราะห์สงเคราะห์นะเราจะเห็นตามโซเชียลต่างๆว่า ลมพัดบ้านพังก็มาหาพระอาจารย์ <laughs> ไม่มีเงินขึ้นรถโดยสารก็มาหาพระอาจารย์อย่างนี้เป็นเรื่อย ยกตัวอย่างเช่นกรณีอำเภอจังหาร อย่างนี้เป็นต้น คุณยายมากล่าวไหว้วอนเลยว่าพระอาจารย์ไม่มีบ้านอยู่ อยู่ก็ต้องในการร่วมทำบุญเพราะบุญนี้สำเร็จได้ด้วยการอนุโมทนาคนการศึกษาสำนัก ศาสนา ก็จะได้เข้าถวาย กับปิยพันธ์ ท่านพระครูมหาธรรมบาลมุนี และหลังจากที่ท่านถวายเสร็จเรียบร้อย วันนี้เป็นวันมงคล ในนามพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชราวิทยาคมพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง ได้มอบหมายให้ พระครูวินัยทรสุภชัยตปาสิโล เจ้าวาดวัดบ้านหนองคูคำอำเภอศรีสมเด็จ เป็นผู้แทน พระอาจารย์เจ้าคุณเจ้าคุณพระ พระราชวัชราวิทยาคม นะพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง ร่วมถวาย เป็นปัจจัยจำนวนหนึ่งแสนบาทอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับสาธุ เพื่อให้พระอาจารย์มหาธรรมบาลมุนีนั้น ได้นำไปใช้ ในการอนุเคราะห์สงเคราะห์สืบต่อไป นะ เออ แล้วก็เรียนเชิญท่านท่านรองผู้ว่าอยู่ก่อนนะครับในนามกรรมการมูลนิธิ พระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์เจ้าคุณต้องร่วมถวายหนึ่งแสนบาทครับอนุโมทนาสาธุครับสาธุครับลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มีรายนามดังต่อไปนี้ได้ถวาย ผ้าไตรเครื่องไทย
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดในการโรงเรียนบ้านดงลานท่านผู้ในการ ต่อไปถวาย ปัจจัยแด่พระสงฆ์ขอเรียนเชิญคุณแม่ไพฑูรย์ศรีช่วง คุณแม่ทองมาสิริแสน คุณแม่เกสรสิริแสน คุณแม่เทียมบนเถาจันทร์ คุณคุณแม่ประยูนวิเศษศรีคุณแม่สมศรีรักษาก้านตรง โยมอุปถัมภ์วัดบ้านอ้นขอเรียนเชิญท่านเข้าถวาย ปัจจัยไทยธรรมอย่างที่รับรองนะครับ
พระเถรานุเถระ และก็เจริญพรท่านพิชยาตุลทองท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ข้างพระองค์พระธาตุหลวงสาเกตนคร และก็ มีการมอบทุนให้กับ โรงเรียน และถวายทุนให้กับพระภิกษุสามเณรซึ่งสอบพระสงฆ์อนุโมทนาเนี่ยขอความเมตตาท่านรองผู้ว่าและญาติโยมได้เป็นได้มอบทุนนะอาตมาจะนั่ง เป็นกำลังใจโยมทำหน้าที่มอบแล้วก็ให้โรงเรียนเนี่ย ได้นำเด็กเข้ามารับทีละโรงทีละโรงนะไม่ต้องแย่งกันนะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยปีนี้เป็นโครงการมอบทุนมอบธรรมปีที่เจ็ด เพราะว่าอาตมาหลังจากที่สร้างวัดก็ได้ดำริว่า สร้างเสนาสนะมาพอสมควรแล้วก็ให้สร้างองค์พระก็จะมอบทุนให้กับเด็ก แต่ก่อนอื่นขออนุญาตเจริญพรเชิญท่านรองพิยาตุลสองได้พบปะกับ ญาติโยมพี่น้องประชาชนขอทุกคนได้โบกมือให้กำลังใจท่านรองพิยาตุลสอง
ทางจังหวัดก็เป็นเจ้าภาพในการทำบุญตักบาตร เนื่องในวันพระนะครับตามโครงการบรรพชาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่วัดท่าสะแบง ตักบาตรตอนหกโมงเช้านะครับแล้วก็ มาร่วมกิจกรรมวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นมงคลที่สุด ครั้งหนึ่งของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็เป็น กิจกรรมที่เป็นมงคลของคณะสงฆ์ร้อยเอ็ดของพวกเรา วัดบ้านอ้นแห่งนี้หลวงพ่อพระครูมหาธรรมบาลมุนีเนี่ย ท่านเป็น คณะฝ่ายผู้ปกครองสงฆ์เป็นรองเจ้าคณะจังหวัด สิ่งที่ท่านได้ทำได้ปฏิบัติมา สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคณะสงฆ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดได้ คณะสงฆ์ของเราก็จะมีท่านเจ้าคณะจังหวัดพระเทพวชิรคุณาทานซึ่งเป็นประธานสงฆ์ผมได้มีโอกาสไป กราบนมัสการปรึกษาหารือ ข้อธรรมะหรือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับคณะสงฆ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งสองคณะนะครับอยากเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมเราทุกวันนี้ ส่วนหนึ่ง ถ้าเราพูดถึงปัญหาของคณะสงฆ์ ส่วนหนึ่งเกิดจากญาติโยมพี่น้องของพวกเรา ที่เรา เน้นในเรื่องของการให้พระเกินความจำเป็น นะครับแล้วเมื่อพระท่านมีเงินมากๆท่านไม่สามารถบริหารจัดการได้เพราะท่านไม่ได้เรียนในทางนี้ก็มีคนอีกหลายประเภทที่พยายามที่จะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ ผมไปพูดในเวทีไหนก็แล้วแต่อยากจะเรียนมากๆพระสงฆ์ของเรามีสามแสนกว่ารูปนะครับ อาจจะหมดบุญในทางพระพุทธศาสนาไปสิบยี่สิบรูปก็ไม่ทำให้วงการสงฆ์เราเสื่อมเสีย ร้อยเอ็ดท่านพระครูมหาธรรมบาลมุนีท่านเป็นแบบอย่างในฐานะ